เดิมๆหมด
เดิมๆเลยอะฮะ
22,000โคตรคุ้มเลย
ถังน้ำมันระเบิดนะเพราะมันย้ายถังน้ำมันจากตรงใต้เบาะคนนั่งไปตรงหว่างขาผู้ขับขี่มันคือรถ automatic ที่มีหม้อน้ำรุ่นแรกในไทยสวัสดีครับวันนี้พามาเดินอีกรอบหนึ่งครับเรียกว่าคลิปก่อนหรือว่า ได้รับเสียงตอบรับที่เฮ้ยดีพอสมควรแต่ถึงไม่ดียังไงผมก็จะทำครับ ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วอันนี้ที่เนี้ยสถานที่เนี้ยก็ยังใกล้เคียงกับที่เดิมครับแต่วันนี้เป็นคลองถม ผมมาคลองถมบ่อยมาเดินเล่นดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยครับแล้วก็รู้สึกว่ามาแต่ละครั้งนะ รถมอเตอร์ไซค์ที่เจอก็มีแต่เด็ดๆครับอาจจะไม่ใช่รถแรรถหายากอะไรพวกนี้แต่มันก็มีแบบบางอย่างมีเรื่องราวบางอย่างที่น่าพูดถึงอยู่ครับซึ่งวันนี้ก็จะมาเดินอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเจอไม้เด็ดทีเด็ดอะไรบ้างแล้วก็อยากพูดคุยกับผู้คนครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปนี้ผมจะได้พูดคุยกับผู้คนหรือเปล่าไปครับ เดินมาแล้วก็เห็นคันนี้รูปร่างหน้าตาดีไซน์แปลกอยู่พอสมควรครับเด่นสะดุดตาเลย ให้ดูไกลๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆทายไม่ถูกครับว่ามันคือรุ่นอะไรเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆว่ามันคืออะไรครับอันนี้คือรถแม่บ้านที่ หายสาบสูญแล้วล่ะไม่เจอแน่นอนครับในท้องตลาดครับนี่ให้ดูก่อนภาพรวมคร่าวๆครับ เปลือกเนี่ยเปลือกสีฟ้าครับคล้ายครับคาฮอนด้าเว็บอยู่พอสมควรครับ ตัวหน้ากากหน้า fairing หน้าหายไปแล้วทำให้แบบมันเดาได้ยากจริงๆให้ดูครับภาพรวมคร่าวๆก่อน นี่ครับ อันนี้ชื่อรุ่น Hot Town 125 CX ให้ดูอีกรอบครับเรือนไมล์ก็เกียร์ 1 2 3 มีเกียร์บอกมีเรือนไมล์มี เกจน้ำมันบอกครับ นี่ สตาร์ทไฟฟ้าอันนี้โช้คยังเป็นโช้คอยู่ดึงโช้คไฟเลี้ยวซ้ายขวานู่นนี่นั่นฮะก็คือเป็น รถแม่บ้านในช่วงยุค 40 เนาะก็จะประมาณนี้ เนี่ยให้ดูเท่านี้ก็เชื่อว่ายังดูไม่ออกมันคือรุ่นอะไรครับ นี่ให้ดูทะเบียนก่อนทะเบียนคันนี้ไม่ธรรมดา สำหรับทะเบียนครับ 999 ไม่รู้ว่าขาดต่อไปหรือยังนะแต่เรียกว่าเลขสวยพอสมควรครับ นี่ให้เห็นแล้วน่าจะเห็นแล้ว แพลตินัมครับ แพลตินัมครับ เครื่องยนต์ก็แพลตินัมครับอันนี้คือรถแม่บ้านของแพลตินัมครับอย่างที่เคยบอกไปอันนี้คือรถ ที่เป็นแบรนด์ไทยที่เขา present ว่าเป็นแบรนด์ไทยครับแต่จริงๆภาพรวมของรถคือแบรนด์จีนนั่นแหละที่ขายในไทยแล้วก็ ขายอยู่เวลาพักนึงก็หายสาบสูญไปตามกาลเวลาครับ อย่างคันนี้ผมว่าเขาน่าจะจอดทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะไม่ได้แบบ ใช้งานละจอดกักที่ไว้ เดินมาเจอเลยถ่ายเก็บมาให้ดูครับคันนี้ถือว่าเป็นของแปลก หายากแต่ไม่มีอนาคต ถ้าคันนี้ที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งแล้วกันว่าเอ้ยมันมีการพัฒนาที่ดีขึ้นครับถ้าเป็นแพลตินัมใช่ไหมคันก่อนที่ผมพาไปดูมันคือตัว Cruiser V อะไรสักอย่างหนึ่งตัว200ใช่ไหมพวกชุดสีพวกอะไรพวกนี้มันมีความแบบแตกหักไปตามกาลเวลาครับแต่อย่างแม่บ้านคันนี้ แม่บ้านคันนี้ พวกชุดสีสวิตช์อะไรต่างๆมันยังมีสภาพที่ดีพอสมควรครับส่วนหนึ่งที่คนเลิกใช้อาจจะเป็นเรื่องอะไหล่บริการหลังการขายแต่มากกว่าที่มันหาอะไหล่ทดแทนใหม่ไม่ได้แต่ของเดิมๆติดรถครับมันยังดูสภาพดีพอสมควรเลยอันนี้ที่ผมเจอมานะ นี่ครับ Honda Air Blade ถ้าให้เล่าอ่ะเรียกว่ามีหลายประเด็นที่น่าพูดถึงแล้วกัน อันนี้คือรถสกูตเตอร์ automatic ของทาง Honda ที่เรียกว่าผมมองว่ามันคือรถพรีเมียมสกูตเตอร์แล้วกันที่ Honda present ออกมาว่าเฮ้ยรถมันไม่ธรรมดามันว้าวมันพรีเมียมมาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่มากมาย ซึ่งสุดท้ายมันเจอปัญหาเรื่องกระแสข่าวเรื่องว่าเอ้ยถังน้ำมันระเบิดนะเพราะมันย้ายถังน้ำมันจากตรงใต้เบาะคนนั่งไปตรงหว่างขาผู้ขับขี่ครับแล้วก็มีคนปล่อยกระแสมาว่าเฮ้ยขับไปถังน้ำมันระเบิดนู่นนี่นั่นขาขาดขึ้นมาจนสุดท้ายทาง Honda ได้ปล่อยเอกสารออกมาว่าเฮ้ยไอ้ข่าวที่ออกมามันไม่เป็นความจริงครับความร้อนของถังน้ำมันอ่ะมันจะมากกว่าอุณหภูมิปกติประมาณ 2-3 องศาเท่านั้นครับไม่มีทางที่ถังน้ำมันระเบิดแล้วก็จะฟ้องร้องกับคนที่ ปล่อยกระแสข่าวอันนี้ออกมาครับซึ่ง ไม่มีข้อมูลตามต่อว่าสุดท้ายทาง Honda ได้ฟ้องร้องกับคนที่ปล่อยกระแสข่าวนี้ออกมาหรือเปล่าแต่สุดท้ายไปทางจริงๆอ่ะรถคันนี้รุ่นนี้ก็ไม่ได้รับความนิยมจนสุดท้ายก็หายไปยกเลิกการขายจากท้องตลาดครับส่วนหนึ่งผมว่าไม่ใช่เรื่องถังน้ำมันระเบิดหรอกที่ไม่ได้รับความนิยมตอนนั้นน่ะมันคือยุคเริ่มต้นของรถ automatic ในไทยเนาะแล้วก็คนยังไม่พร้อมจะแบบปรับเปลี่ยนไปใช้งานนะยังติดรถเกียร์อยู่ยังติดรถแม่บ้านอยู่นู่นนี่นั่นครับแล้วก็ตอนนั้นต้องยกให้ทาง Yamaha ครับมีทั้ง Mio มีทั้ง Nouvo ที่แบบฟอร์มร้อนแรง Fino ด้วยมั้งจำไม่ได้นะอย่าง Honda จะมีคลิกอยู่ก่อนหน้าอยู่แล้วอันนี้คือตัวพรีเมียมของเขาครับ ให้ดูของแปลกอีกคันหนึ่งครับไม่ใช่ Honda Move นะไม่ใช่นะอันเนี้ย แค่รถขายแป๊บๆแล้วก็เลิกขาย คันข้างๆครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไร เดินมาเจอครับยังเป็นรถใหม่อยู่สภาพดีนะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลย Feel มัน จะบอกยังไงดี ถ้าเหมือนตอนนี้ก็เหมือนพวก J-Cross ของทาง Suzuki อยู่พอสมควรครับ แต่อันนี้น่าจะขายมาก่อนยาวนานแล้ว ทรงมันจะเป็นวิบาก motard อยู่ จะลุยก็ได้ จะวิ่งทางเรียบก็ได้ feel คล้ายๆรถกระเทยอยู่พอสมควรครับ อย่างเบาะนั่งทรงเบาะนั่งอย่างเนี้ยมันจะเป็นทรงรถไอ้นี่เลย ทรงรถวิบาก motard เลย RK 110 ริวก้าครับ สุดท้ายมันคือของริวก้าแบรนด์จีนอีกแบรนด์หนึ่งที่ขายในไทย เรียกว่าเป็นจีนอีกยุคนึงแล้วกันที่มีการพัฒนาต่อยอดมาครับ คุณภาพวัสดุต่างๆ มันจะดีขึ้นชุดพลาสติกสีอะไรพวกนี้มันจะดีขึ้นกว่าเดิมครับ แต่สุดท้ายด้วย คุณภาพเนาะเราปฏิเสธไม่ได้ครับ คุณภาพสินค้าอะไรต่างๆ มันยัง สู้ฝั่งญี่ปุ่นไม่ได้ แล้วก็ศูนย์บริการที่มัน service อาจจะไม่ครอบคลุมเท่ากับฝั่งญี่ปุ่น มันทำให้สุดท้ายมันจะไม่ได้รับความนิยมครับ แต่นี่คือว่า เฮ้ยรถแปลกนะ ดูภาพรวมของรถกันครับ ขี่ดีไหมไม่รู้ครับ ไม่เคยขี่ครับ จะเป็นคาบูอยู่เหมือนเดิมครับ 4 จังหวะครับ ให้ดู RK 110ให้ดูพวกชุดสีนะ ไม่มีอะไรอันนี้น่าจะเป็นถังน้ำมัน อันนี้ถังน้ำมัน แล้วก็สวิตช์อะไรต่างๆนะครับ ถือว่าสภาพดีเลย ให้ดูใกล้ๆฮะ สวิตช์อะไรต่างๆ ถือว่าเฮ้ยสภาพดีไม่มีขี้เลี้ยวขี้เหร่ครับ แล้วก็ดูเรือนไมล์ของเขา ถ้าให้ทายรถพวกนี้ประมาณสัก4หลัง 40 50 แล้วราวนี้ครับ ก็ผ่านมา 10 กว่าปีแล้วก็สภาพยังขนาดนี้อยู่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่นะ ให้ดู ดัมหลัง เป็นดิสหน้า ข้างหน้าเป็น telescopic ธรรมดาครับ โช้คแล้วก็หุ้มด้วยยางแบบครอบฝุ่นเนาะมันก็เป็นปกติเนาะเป็นแบบแค่ดีไซน์เฉยๆครับ ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย แกนโช้คก็ไม่ได้ขนาดใหญ่ครับ ให้ดู อย่างไฟเลี้ยวเนี่ย เหมือนใส่ของ KSR เลยไม่ชัวร์ป่ะนะ ไม่มั่นใจแต่เหมือนไม่ใช่ของเดิมแล้ว นี่ครับ รถแปลกอีกคันหนึ่งที่เดินมาเจอ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน โอ
แต่ผมมาแต่งนิดนึงเปลี่ยนไอ้ล้อเลออะไรหน่อย
้ อ๋อทำล้อใหม่ใช่ไหมฮะ
แค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ทำเลย
โห
เดิมๆหมด
เดิมๆเลยอะฮะ
22,000โคตรคุ้มเลย
ป้ายแดง
รถมือหนึ่งมือหนึ่งเลย
22,000
มือหนึ่งริวก้านี่เครื่องมันดีนะอย่าไปดูถูกนะรถจีนนะ
ครับ โอ
แล้ว
้
ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยมีปัญหา
อือหือ
ไม่เคยรวน
ไม่เคยมีปัญหาด้วย
เครื่องโหยอะไรมันใช้ได้ทั่วไปอยู่แล้ว
อ๋อ ก็หาเทียบเอา
ทั่วไป ไม่ต้องไปอะไรเลย โคตรคุ้มเลย
<laughs> เดินมาแล้ว
ผมอยากจะหาซื้ออีกแต่ว่ามันตกรุ่นไปแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีขายแล้ว
ไม่มีขายแล้ว
ตอนนั้นไปเจอแหล่งอยู่แหล่งหนึ่งไอ้ จังหวัดราชบุรีมันเอามาลง
ครับ
โอ้โหแม่งมีทุกสีเลยสีเหลืองสีแดงสีอะไร
ตัวนี้เลยนะพี่
รุ่นนี้เลย
โอ้โห
ผมตอนนั้นไม่มีตังค์ไงไม่มีตังค์โหไม่งั้นเสียดายอย่าซื้อไว้ทิ้งไว้อีก
อ่าฮะ ซื้อไว้เนาะโอ้โหแต่คันละ22,000ป้ายแดงนี่คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
โคตรคุ้มเลยโอ้โหพอเดี๋ยวนี้รถมอเตอร์ไซค์แพงนะ
ใช่ครับแล้ว40,000 up หมดแล้ว
มา โคตรแพงเลย ขนาดไอ้ตัวแบบไอ้แบบคล้ายๆรถเวฟไป
อ่าครับ
40,000 กว่าเลยทั้งนั้นอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้นี่แม่งแบบสไตล์คือทรงมันบางทีคนมันเห็นก็แปลกๆตา
ใช่ทรงมันแปลกตาเหมือน motard เขาเรียก motard วิบากอะไรพวกนี้
แต่มันทนโห
โอ้โห
โคตรไอ้นั่นเลยแม่งคุ้มชิบหายเลย
<laughs> แต่ขี่ในกรุงเทพเป็นหลักเลยใช่ไหมพี่
ก็ผมเอาไว้ใช้กรุงเทพไง
กรุงเทพเป็นหลักเลย
ผมเคยอยู่แม่กลองไง
ครับ
ตอนนั้นก็ใช้อยู่แม่กลอง
อืม
แล้วนี่พอมากรุงเทพก็ขนลงมา วิ่ง ใช้งานเวลาไปไหนมาไหน
อืม เจ๋งดีฮะโอเคขอบคุณมากครับ
คุ้ม
นี่ครับ คำยืนยันจากเจ้าของผู้ใช้งานจริงครับริวก้าคันนี้เลยอีกคันหนึ่งครับเดินกำลังจะกลับมาที่รถแล้วก็เจอคันนี้ คันนี้ทุกคนร้องอ๋อครับมันคือ C700 คันนี้คือ C700 มันเหมือนกับ900แหละตอนนี้ที่ผมรู้ว่า700เพราะมันมีโลโก้บอกอยู่มันคือตัว700ครับคือตัวนี้ custom ด้วย ถ้าตัว custom จะมีตัวหน้ากากหน้าชิวหน้าอยู่ข้างบนครับมันคือรถแม่บ้านต่อจากยุค C70 เนาะก่อนขึ้นเป็น Dream 100ครับอันนี้คือเรียกว่ารุ่น ถ้าคุยง่ายๆคือรุ่นนันทิดาครับ น้ำมัน1ถังจะวิ่งไกลได้แค่ไหนกันครับนี่แต่อันนี้คือเรียกว่า สเต็ปเครื่องน่าจะไม่ใช่ตัว3เกียร์หรือจะเป็นตัวเครื่องเดิมแต่ทำใหม่แล้วน่าจะตัวซิ่งเลยคันนี้ เจอก่อนกลับครับว่าคุยสักเล็กน้อยแล้วกัน อันนี้ Honda Click โฉมแรกครับตัวคาบูเรียกว่า แถวนี้ได้รับความนิยมนะผมเจอเยอะพอสมควรครับใช้บรรทุกนู่นนี่นั่นเป็นหลักครับมันคือรถ automatic ที่มีหม้อน้ำรุ่นแรกในไทยนี่ตัวนี้เลยคลิก ตัวคาบูคลิก110ใครรู้จักสายระฆังทองบ้างครับสายคลัตช์สายเบรก นี่ครับร้านนี้คือจุดเริ่มต้นของสายนี้อยู่ในตรอกเล็กๆครับแถวคลองถม เฮียแกยังมีชีวิตอยู่นะฮะเคยมาคุยกับแกอยู่แกเป็นคนอารมณ์ดีตลกมากวันนั้นยังดิกนมโชว์ให้ผมอยู่เลยไว้มีโอกาสจะขอเขามาถ่ายสักครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ครั้งนี้คือแบบ ยังดีกว่านี่ครับจุดเริ่มต้นของสายระฆังทอง โทษครับขอถามหน่อยนี่ใส่ไซส์ของอะไรใส่ล้ออะฮะ
อ๋อล้อ250 RR
มันคือล้อของหรือตรงรุ่นมีมันคือแปลงล้อใหญ่ใช่ไหมฮะ
แปลงหมดเลยพี่ทั้งคันเลยครับ
อ๋อเหรอ
ไม่มีอะไรเดิมเลย
โอ้ไม่มีอะไรเดิมเลยเหรอ โห ขับมันหนักขึ้นใช่ไหมอย่างนี้ทำเครื่องไหมฮะ
ใส่เครื่อง CBR 150ครับ
อ๋อใส่หัวร้อยใส่เครื่อง150ไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
โอ้
แปลงเยอะอยู่พี่
ขับดีไหมพอเราอัพหรือมันก็
ดีดีมันนิ่งเลยพี่มันยาวๆเลยครับ
อือหือ ทรงแบบสวยมากเลย
ดีดีเยอะเลยแต่มันก็จะนวลๆหน่อยธรรมดาครับแต่ถ้าได้ไปมันก็
<laughs> ก็ไหลพอลอยปุ๊บก็ยาวเลยใช่ไหมฮะ
ยาว ใช่ ตอนนั้นผมอัดลองก็ได้ 130G อยู่นะพี่
โอ้
ถ้าทำเครื่องหน่อยก็ตอนนี้แต่คราวนี้เขาไป300กันหมดแล้วพี่
<laughs>
150ไม่ค่อยอยู่
อันนี้รถอยู่กรุงเทพใช้อยู่กรุงเทพป่ะฮะ
ใช่ใช่อยู่แถวห้วยขวางดินแดง มันก็แปลงเยอะหน่อยพอเวลาแปลงอย่างนี้เสร็จเข้าร้านทั่วไปไม่ค่อยได้นะพี่
สวยสวย เหรอฮะ
เขาไม่ค่อยรู้
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรา
สวิงอาร์มก็เปลี่ยนใหม่ถูกไหม
ไม่เปลี่ยนอะไรใช้ของเดิม
สวิงอาร์มเดิมได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องขยายตรงนี้ถอยหลังหน่อยเพื่อให้มันรับกับยาง130
อืม
แต่ ข้อเสียของล้อโตเกินชุดหน้ามันจะโอเวอร์ล้อไป
อือหือ
มันไม่ค่อยสวยเขาจะไปหัวกลับกันหมดละ
ไม่
ใช่เขาต้อง
<laughs> ถ้าหัวกลับเขาใส่ของอะไรกันนะ M slash ไม่ใช่ M X ได้ไหม
ใช่ไม่ MX ไม่สวยพี่
ตัว CB 5 150ได้ไหม
ถ้าสำหรับผมทำรถเยอะนะพี่
อือฮะ
มันใหญ่เกินหน้าพี่มันใหญ่เกิน
อืมมันก็ไม่สวยอีก
ใช่ฮะ
สวยอะ
มันมีของ 2RR พี่ได้แนะนำ 2R แต่พี่ต้องไปทำแผงคอใหม่
อือหือ
แผงคอใช้ของ RS เป็นหลัก มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยว
ช่วงถามหน่อยช่วงนี้กระแสโซนิกมัน drop ลงป่ะฮะถ้ามองแบบภาพรวมคนเล่นหรือยังเท่าเดิมอยู่ความรู้สึก
อยู่ที่คนชอบพี่
อยู่ที่คนชอบ
อันนี้ผมชอบตั้งแต่สมัยเด็กแต่ไม่มีปัญญาซื้อ
โอเคก็เนื้อหาก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าประมาณนี้แล้วกันจบที่คลองถมครับอันเนี้ยเดินที่คลองถมเพียงเท่านั้นเลยแล้วก็จบที่คลองถมครับเรียกว่า อาจจะไม่ใช่รถเก่ารถปีลึกจ๋าแต่ก็ถือว่าเจอรถแปลกๆเยอะพอสมควรครับก็ถ้าชอบถูกใจหรือข้อมูลตรงไหนผิดก็ทักบอกกันได้ครับก็รบกวนเช่นเดิมครับฝากกดไลค์อะไรให้ด้วยครับเล็กน้อยครับเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวพาไปไหนเดี๋ยวเราติดตามครับ